สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่อง สังคมเรา นะคะในปัจจุบันในภาวะที่มีการแข่งขันสูงเนาะเพราะว่าการแข่งขันสูงแล้วเป็นยังไงทำให้ คนจะเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้ากันเยอะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ อ้าวก็เพราะว่า เราอะปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กๆเนาะว่า ลูก เวลาลูกไปเรียนหนังสือลูกต้อง สอบให้ได้ที่หนึ่งนะถ้าลูกสอบได้ที่หนึ่งแม่มีรางวัลนะ ต้องเรียนให้เก่งนะลูก นี่แหละเราปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กๆซึ่ง เราบ่มเพาะมาซึ่งทำให้ บางคนถ้าเขาเกิด เติบโตขึ้นมาแล้วก็มาทำงาน มันมันชนะเสมอไปมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะทีนี้คือถ้าเขาพ่ายแพ้เขาพ่ายแพ้เขาล้มเหลวในชีวิต เขาบางคนเขายอมรับไม่ได้นะคะพอยอมรับไม่ได้เขาก็เลยเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคเครียด ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ในสังคมได้ ต้องแปลกแยกออกไปจากสังคม อยู่ในสังคมไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้อง มามองกันใหม่ว่าการพ่ายแพ้เป็นเรื่องของธรรมชาติ นะคะการพ่ายแพ้เป็นเรื่องของธรรมชาติ การพ่ายแพ้มันก็ต้องมีความผิดหวัง ใช่พอเราผิดหวังเราก็ต้องมามองว่าสิ่งที่เราพ่ายแพ้ หาสาเหตุว่ามันคืออะไร เราขยันน้อยไปไหมเหมือนเราเรียนหนังสือเราขยันน้อยไปไหม เราต้องขยันเพื่อพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นอ่านหนังสือน้อยไปไหม เราไปทำงาน เรา ปริมาณงานเราน้อยเกินไปไหม ทำอย่างไรแก้ไขในตรงให้มันตรงจุดมองว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ทำให้เรา ถึง ทำพลาดเรื่องนั้น เราจะได้พัฒนาเป็นมองว่าเป็นให้มันเป็นการพัฒนาเพราะว่า มองให้เห็นว่า คนเราอะ ความสามารถความถนัดของแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันให้มองเป็นอย่างนี้เพราะว่าบางคนเขาถนัดเรื่องนี้ แต่เขาไม่ถนัดเรื่องนี้ บางคนถนัด เรียนหนังสือเรียนภาษาเก่ง แต่ว่าคำนวณเขาไม่ถนัดเขาไม่เก่ง ซึ่ง มันมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ซึ่งเราสามารถที่จะพัฒนา เราขยันมากขึ้น นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เรามันพัฒนาได้ เราแก้ไขได้เราปรับปรุงได้ เราทำให้มันดีขึ้นมาได้ นะคะเราก็จะมีชีวิตอยู่ในสังคม ได้อย่างมีความสุข นะคะเราต้องมาชื่นชมกันว่าเราไม่ได้ชื่นชมคนเก่ง เราควรจะมาชื่นชมการที่เป็นคนดีการเป็นคนคนสุภาพคนมีน้ำใจกับเพื่อนฝูง นะคะคนขยัน คนที่มีความเพียรคนที่อดทนนี่คือสิ่งที่เราควรจะหันมาชื่นชม เนาะ เราไม่ไม่เราไม่ชื่นชมในสิ่งที่มันทำให้เกิดการแข่งขันการแข่งขันเนี่ยมันจะทำให้ สังคมเราอ่ะมันมีแต่ความเครียดนะคะ ในเมื่อเราชื่นชมเรายอมรับ ซึ่งพอเราชื่นชมยอมรับเห็นยอมรับรวมถึงการยอมรับความคิดเห็น ต่างของคนอื่นด้วย นะคะยอมรับความคิดเห็นต่างของคนอื่นแล้วไม่ใช่คิดว่าความคิดของฉันดีฉันชนะฉันจะต้องเอาความคิดของฉันเป็นเป็นเป็นที่ตั้งเราก็ยอมรับในความคิดเห็นของคนอื่นว่ามองดูว่า คนอื่นเนี่ยความคิดเห็นอย่างเงี้ยเออของเธอก็ก็มีดี มีดีมีดีอยู่ มองมองหาความดีของคนอื่นให้ให้เห็นมองให้เห็นนะคะเพราะฉะนั้นสังคมเราก็จะมีความสุขมากขึ้น นะคะ แพ้ให้เป็น เย็นให้ได้สังคมเราจะมีความสุขแน่นอน ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ